สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะ จากค่าย JYP Entertainment นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าหลังจากที่ทางค่ายนะคะ มีการเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่เนี่ย ก็มีการพูดถึงอยู่เยอะพอสมควรนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าลุ้นนะคะ ว่าวงนี้เนี่ยจะมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมาชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับจำนวนสมาชิกในวงนะคะ รวมทั้งคอนเซปต์วงยังไงนะคะ เราก็จะต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็มีการเปิดตัวสมาชิกออกมาแล้ว 6 คนนะคะ ยังไงก็จะต้องมารอลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะมีทั้งหมดกี่คน เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงสมาชิกนะคะที่มีการเปิดตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดถึง 3 คนนะคะที่มีการเปิดตัวออกมาแล้วนะคะ ก็คือจินนี่จีอูแล้วก็กยูจินนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอีก 3 คนนะคะ ก็คือแฮวอน ซอนยูน แล้วก็เบนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนนะคือมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความสามารถที่เป็นที่มีความสามารถที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงทั้ง 3 คนกันนะคะสำหรับคนแรกเลยนะคะเบนะคะ เธอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นสาวผมสั้นนะคะ เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีความสามารถที่แบบรอบด้านเลยนะคะ คนนี้เสียงร้องของเบนะคะ ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบมีเสียงร้องที่ค่อนข้างเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของการร้องนะคะ เธอเนี่ยนะคะก็สามารถแบบว่าร้องเพลงแบบสากลได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เราเองเนี่ยนะคะก็ชื่นชอบเสียงของเบมากๆเลยนะคะ แล้วแฟนๆเนี่ยนะคะ หลังจากที่แบบว่ามี feedback พูดถึงเธอเนี่ย หลายๆคนก็ชื่นชมเบนะคะ รวมทั้งแบบว่าบุคลิกรูปลักษณ์ของเธอเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เธอเนี่ยก็มีการแบบว่ามีรูป pre-debut ออกมานะคะ แฟนๆเนี่ยก็ให้ความสนใจกับรูป pre-debut ของเบอยู่เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีความสวย visual ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ สำหรับคนต่อไปนะคะที่เราจะพูดถึงเนาะก็จะเป็นซอนยูนนะคะ เธอเนี่ยก็เกิดปี 2004 นะคะ ซึ่งก็เกิดปีเดียวกันเลยนะคะกับเบแล้วก็จินนี่นะคะ ก็ 6 คนที่มีการเปิดตัวออกมานะคะ ก็เกิดปี 2004 ไปแล้ว 3 คนนะคะสำหรับซอนยูนนะคะ เราก็มองว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็น visual ได้อีกคนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีความน่าคล้ายจื่อวีแล้วก็ซานะวงทไวมากๆเลยนะคะ แฟนๆก็แบบมีการพูดถึงกันนะคะสำหรับซอนยูนนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าคลิปของเธอก็แบบว่าเป็นคลิปเต้นเพลง Full Moon นะคะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงอยู่เยอะพอสมควรนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็มีคลิปที่ปล่อยออกมาที่เธอเนี่ยนะคะได้มีการร้องเพลงนะคะคู่กันกับเบนั่นเอง ซึ่งทั้งสองคนนะคะค่อนข้างที่จะมีความเป็นเสียงแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าพอ ร้องเพลงด้วยกันเนี่ยนะคะก็มีความกลมกลืนแล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับซอนยูนหลังจากที่แบบมีการเปิดตัวออกมาสิ่งที่หลายๆคนพูดถึงก็น่าจะเป็นถึงความ visual ของเธอนะคะเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบสวยจริงๆนะคะก็คือแบบว่าเป็นสไตล์ที่แบบค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของ JYP นะคะที่ก็หลายๆคนก็มีการพูดถึงกันนะคะถึงความสวยของเธอนั่นเองนะคะส่วนอีกคนนึงนะคะที่มีการเปิดตัวออกมาก็คือแฮวอนนั่นเองนะคะแฮวอนนะคะก็เกิดปี 2003 นั่นเองถ้าพูดถึง 6 คนที่มีการเปิดตัวออกมาล่าสุดเนี่ยแฮวอนนะคะก็น่าจะเป็นพี่ใหญ่นะคะเพราะว่าเธอเนี่ยก็อายุมากที่สุดนั่นเองนะคะยังไงก็จะต้องมารอลุ้นว่าถ้ามีการเปิดตัวสมาชิกออกมาเพิ่มเติมเนี่ยนะคะแฮวอนยังจะเป็นพี่คนโตสุดในวงอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะสำหรับแฮวอนนะคะหลังจากคลิปของเธอนะคะที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยก็หลายๆคนนะคะก็ชื่นชมในเสียงร้องของเธอเป็นคลิปแบบว่าเสียงใสๆฟังเพลินๆอะไรประมาณนี้เลยนะคะสำหรับแฮวอน แฮวอนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าหลังจากที่มีการเปิดตัวออกมาหลายๆคนก็แบบว่าพูดถึงเธอนะคะอันดับแรกแหละก็พูดถึงเสียงร้องของเธอนะคะแล้วก็ส่วนมากก็จะพูดถึงความน่ารักแล้วก็ความแบบว่ามีเสน่ห์ของเธอประมาณนี้นะคะสำหรับแฮวอน แฟนๆก็ค่อนข้างที่จะพูดถึงเยอะนะคะนี่แหละค่ะก็เป็น3คนนะคะที่เราพูดถึงวันนี้ก็มีเบซอนยูนแล้วก็แฮวอนนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมด6คนแล้วนะคะจาก JYP ที่มีการเปิดตัวออกมานะคะก็มารอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าสมาชิกคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครนะคะแล้วก็วงนี้เนี่ยจะมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะคะรวมทั้งคอนเซปต์เพลงด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีการเปิดตัวออกมา6คนก็ถือว่ากระแสดีมากๆเลยนะคะยังไงก็จะต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะมีความคิดเห็นยังไงนะคะเกี่ยวกับเกิร์ลกรุ๊ปวงจาก JYP นะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ